ล้วงไส้ออกให้หมดนะครับ จากนั้นก็ทำการบั้งครับ เราจะทำเป็นตัวแบบนี้นะครับ ปลาตัวเล็ก จากนั้นก็ล้างให้สะอาดนะครับ ล้างให้สะอาดแล้วก็บีบน้ำออก จากนั้นเราก็จะนำหมักไปหมักกันนะครับ จากนั้นเราก็จะมาทำการหมักกันนะครับ เราก็จะมีกระเทียมนะครับ กระเทียมไทยกลีบเล็กนะครับ ยี่สิบกลีบ ใส่ลงไปเลยครับ ชูรส หนึ่งช้อนชาครับ เกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็จะมีข้าวเหนียวนึ่งสุกนะครับ เอาไปแช่น้ำก่อน เพื่อว่าให้เม็ดมันแตกตัวนะครับ ประมาณ ยี่สิบกรัม ปลาที่เราใช้ประมาณ สามขีดนะครับ จากนั้นก็เคล้าให้เข้ากันนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ เราก็จะเอานำไปยัดกระปุกกันนะครับ นี่ครับ เราก็จะมีกระปุกแบบนี้นะครับ เราก็จะนำมายัดกัน นะครับ แล้วก็บีบบีบลงไปนะครับ กดกดลงไป นี่นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็ปิดฝาไว้นะครับ พักไว้สามวัน ก็กินได้แล้วครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อน หรือว่าถ้าต้องการเปรี้ยวกว่านั้นก็เอาไว้ สี่ห้าวันนะครับ ปิดฝาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ส้มปลาตัวของเราก็เป็นแล้วเนาะครับ ตัวสีแข็งเลยนะครับ บ่เละ นี่ครับ แก้มกับบักพริก โอ้ เข้ากันครับ เป็นกับแกล้มก็ได้ครับ หรือว่าจะเอาไปกินกับข้าวก็ได้ครับ ปลาเราเฮ็ดเองครับ มั่นใจได้ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กินดิบได้ครับ